สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ EV จินนี่จัง Channel นะคะ วันนี้นะคะจินจะมาเล่นเกม Line Play กันอีกแล้วนะคะ ก็มาทำความสะอาดในห้องให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็ออกไป ไปทำอะไรดีล่ะ ไปทำอะไรสักอย่างในไหนดีอะ ไป อ๋อ เดี๋ยวจินขอสุ่ม ไม่ได้จะเข้าบ้าน โอเคค่ะ มา อันนั้นกันค่ะ มาหมุน Animal Club กัน อืชหมุน เอือ อันนี้จะซ้อมหมุนเฉยๆนะคะ ยังไม่ได้หมุนจริงเนาะ เดี๋ยวเงินหมด ปรึง แร่ <laughs> ทำไมมันต้องเป็นของตกแต่งด้วย มันเป็น ชงเป็นชุดไม่ได้เหรอ เป็นเพชร70,000ไม่ได้เหรอ ไม่เป็นไรค่ะ เราจะไป ไลน์คาเฟ่กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ที่นี่ก็มีผู้ชายคนหนึ่ง แล้วก็ มีผู้หญิงหลายคน โอเคค่ะ แปะมือกันหน่อย วันนี้เราจะมาทำ quest กันดีกว่านะคะ ก็ quest จะต้องดำเนินต่อไป เราจะต้องหาทำเพจ quest กัน โอเค ไปต่อนะคะ ผู้โชคดีมีหลายคนนะคะ ที่ได้ลง YouTube ของจินเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าจะได้มาดูไหม แต่น่าจะไม่เนอะ โอเค ที่นี่ที่ไหนกันเนอะ ค่ะ แปะมือกัน มาแปะมือกัน โอ้ย ทำไมมันเลื่อนไม่ได้นะฮะ อุ้ย เลื่อนไปไกลเลย พูดว่าเลื่อนไม่ได้นี่เลื่อนไปไกลเลยนะ รับคนเข้าจีอะไรวะ เดี๋ยวนะ ขอแต่พอชอ หน้าหัวจีบบอกมา อกมา เดี๋ยวนะ คืองง เดี๋ยวนะ คือยังไม่ได้เปลี่ยนชุดนะคะ ก็ยังใส่ชุดเดิมตอนที่ไปถ่ายรูป นะคะ ไม่ได้เปลี่ยนเนอะ แต่ถ้าใครอยากให้จินเปลี่ยนก็บอกได้นะคะ ว่าอยากจะให้จินเปลี่ยนเป็นชุดอะไร นะคะ เท่าที่เห็นในตู้เสื้อผ้านั่นแหละนะ โอ้ย อีพวกนี้ก็มัวแต่พูด ไม่เป็นไรค่ะ ไปอย่างอื่นก็ได้ค่ะ ถ้าเราทำ quest แปะมือเสร็จเมื่อไหร่ก็จะจบคลิปเมื่อนั้นนะคะ โอ้ สวัสดีทุกคน เยี่ยมแปะมือ อ้าว ไอ้นี่หาคู่ อ่ะ งั้นกดให้ก่อน นะ
Good. Good.
ใครคนหนึ่ง อีกแค่คนเดียวอะห่วงความรู้สึกดิฉันด้วยนะคะ ขออีกแค่คนเดียวค่ะ ได้ไหมคะ ฮะ ขออีกแค่คนเดียวนะ ขอร้อง ขอให้มีคนสักคนค่ะ สวัสดี นี่ไง ยุย ยุยจัง ค่ะ ก็ได้จบ quest อันนี้แล้วนะคะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจให้จินด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ